Happy little bluebirds fly across the rainbow. I, oh, I can't.
ครับผมนัทอภิรัตน์เวียงสีมามาจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นนะครับสำหรับสิ่งที่ผมได้ในการอบรมครั้งนี้นะครับสองวันหนึ่งคืน ก็เปรียบเสมือนแก้วใบเปล่าเลยครับผมมาผมไม่มีอะไรกลับไป ผมมาเข้าอบรมสองวันหนึ่งคืน ผมไม่เสียเปล่าครับแก้วที่ผมว่าใบเปล่านั้นเต็มไปด้วยความรู้ประสบการณ์ และก็สิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนคือ เอส ดับเบิลยู Better Life อะครับได้หลายสิ่งหลายอย่างมากมาย และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญ ผมได้รู้ในสิ่งที่ผมไม่ควรรู้ จากที่เรียนมันไม่ได้นำมาใช้เลยนะครับ ไม่ได้นำอะไรมาใช้ในการจัดการแบบนี้เลย ผมได้รู้สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถคิดได้ และผมคิดว่าถ้าผมเรียนไป ผมจบไป ใบปริญญานั้นทำให้ผมมีงานทำครับ แต่กิจกรรม เอส ดับเบิลยู Better Life ทำให้ผมทำงานเป็นครับผม ในการที่ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาร่วมโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ดีเปิดโอกาสนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมขอเน้นย้ำเลยว่าปริญญาที่ผมเรียนมานั้นทำให้ผมมีงานทำครับ กิจกรรม เอส ดับเบิลยู Better Life ทำให้ผมทำงานเป็นครับผม
ครับผมชื่อสันติเสงประแดงนะครับ ชื่อเล่นชื่อเจนะครับกำลังศึกษาอยู่ปีสองนะครับมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะมนุษยศาสตร์สาขาเอกภาษาอังกฤษนะครับ ที่มาทำงานที่ เอส ดับเบิลยู Better Life นะครับที่มาอบรมในการครั้งนี้ก็เหมือนมาไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่ว่ามานี่ก็เหมือนได้ความรู้มากมายนะครับ จากที่ไม่รู้ว่าเงินสี่ด้านคืออะไรนะครับโรเบิร์ตคิโยซากิคือใครมาที่นี่ก็คือได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลมากมายเลยนะครับ แล้วก็ได้เจอกับท่านอาจารย์ เอ็ม ดี นะครับ ท่านอาจารย์มากมายที่เขาคอยจะช่วยเหลือเรานะครับ ได้เหมือนกับได้เปิดโอกาสทางความคิดว่าเราเคยจนมาก่อน ครอบครัวเราก็เคยจนมาก่อน เหมือนได้หาความสบายอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะทำงานประจำไปเป็นลูกจ้างเขาหรือว่าทุกอย่างที่ได้เงินทำหมดนะครับ แล้วก็ได้มาเจอเครือข่ายที่ผ่านมาก็หลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าพอมาได้ฟังที่ เอส ดับเบิลยู Better Life ผมมั่นใจนะครับว่าผมสามารถสำเร็จได้จากบริษัทนี้แน่นอนนะครับครับโครงการดรุณเศรษฐีนะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับหรือว่าอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินด้านการทำธุรกิจเครือข่าย ซึ่งเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดของทุกธุรกิจนะครับที่สามารถทำงานทำเงิน แล้วก็ทำให้ท่านมีชีวิตที่ดีกว่าปกติได้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจขอเชิญมาร่วมกับกิจกรรมดรุณเศรษฐีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนากร กาญจนกุลนะครับ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ปี สาม ครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมทำธุรกิจที่ เอส ดับเบิลยู วิทยาลัยนะครับ เข้าโครงการในบริษัทนี้จะมีโครงการว่าดรุณเศรษฐีครับ ให้ เราเข้ามาร่วมโครงการนี้ครับ งานที่นี่ดีมากๆครับ อบรมแล้วเราจะได้รู้วิธีการทำงานใหม่ๆ วิธีการที่แหวกแนว เราจะทิ้งงานประจำออกไปเลย แล้วจะเริ่มมาทำงานตรงนี้ ถ้าเราอยากทำเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ที่นี่จะมีทีมงาน มีโค้ช มีทุกอย่างให้เราพร้อมที่ เอส ดับเบิลยู วิทยาลัยตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างเลย ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจติดต่อได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าเด็กมหาลัยก็เราก็สามารถทำได้ เราสามารถทำงานระหว่างเรียน เราสามารถจบมามีงานทำ มีรายได้รองรับ อยากให้ทุกคนสนใจ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อกลับมาได้เลยครับ โอเคครับครับ
สวัสดีค่ะ ภาวินีวัฒนถาวรนะคะ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ เป็นนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมีนะคะ ค่ะสำหรับโครงการดรุณเศรษฐีของบริษัท เอส ดับเบิลยู Better Life นะคะ โครงการนี้เนี่ยสำหรับทุกคนเลยที่อยากรวย อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้ทุกคนนะคะได้เข้าอบรมในโครงการนี้นะคะ เพราะว่าจะสอนวิธีการคิดแบบใหม่ๆ ที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิดจากคนจนกลายเป็นคนรวยได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีทั้งโค้ชที่คอยช่วยเราสอนงานเราให้เราทำงานเป็น จะมีทีมงานคอยช่วยเราทุกอย่าง สถานที่ทำงานรองรับเราอยู่แล้วนะคะสำหรับน้องๆ อยากมีประสบการณ์ในการทำงาน อยากมีรายได้เสริมระหว่างเรียน แล้วก็อยากมีอาชีพที่รองรับเนี่ยแนะนำให้เข้าโครงการดรุณเศรษฐีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ปัญจฟ้าแซ่เตียวนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสยามค่ะ คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ในการที่ได้เข้ามาฝึกอบรมนะคะ ในโครงการดรุณเศรษฐีของบริษัท เอส ดับเบิลยู Better Life นะคะ ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาอบรมเนี่ยนะคะ ในความรู้สึกของเมลนะคิดว่านักศึกษานะคะ อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้อย่างไร แต่เมื่อเข้ามาศึกษาแล้วเนี่ยคือรู้ทันทีเลยว่าแนวคิดการทำเงินเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะเป็นเศรษฐีเงินล้านในช่วงอายุเวลาที่น้อยนิดนะคะ ก็ขอให้เข้ามาฝึกอบรมในโครงการดรุณเศรษฐีของบริษัท เอส ดับเบิลยู Better Life ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอารีรัตน์ เลิศศิลป์นะคะ ชื่อเล่นชื่อซิมค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์ค่ะ ค่ะ ในเรื่องโครงการที่ว่ามาเข้าฝึกอบรมในโครงการของดรุณเศรษฐีนะคะ ได้ความรู้มากมายมากเลยค่ะ ก็คืออย่างเช่น การได้เรียนรู้ของธุรกิจที่มีหลากหลายมากขึ้น เช่น การรู้ของทางธุรกิจเครือข่ายว่ามีทางด้านดีเป็นแบบอย่างไรบ้าง แล้วได้รู้ว่าการที่ว่าเราจะเป็นเศรษฐีคือมันไม่ใช่ว่าเรื่องที่ว่ายากสำหรับเด็กอย่างเรามากเกินไป ก็คือว่าถ้าเราได้รู้จักการวางแผน รู้จักรายละเอียดอะไรแบบหลาย ๆ อย่าง ซินเชื่อค่ะว่าทุกคนสามารถทำได้ ก็ขอเชิญชวนให้มาฝึกอบรมกันนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ
สวัสดีครับผมหนึ่งนิรุตบุญเจริญนะครับจากวจรวิทยาเขตขอนแก่นนะครับสำหรับโครงการดรุณเศรษฐีนะครับผมก็คิดว่าการที่จะเป็นเศรษฐีมันยากนะครับสำหรับคนธรรมดาแล้วก็คนจนๆเหมือนผมนะครับคือพ่อกับแม่ก็เป็นชาวนาธรรมดานะครับแต่ว่าก็พอมาได้ได้อบรมในโครงการนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มฉุกคิดแล้วก็มีความคิดที่อยากจะเป็นเศรษฐีแล้วก็ผมคิดว่าโครงการนี้สามารถทำให้พวกเราเป็นเศรษฐีได้นะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับที่อยากจะรวยอยากจะเป็นเศรษฐีนะครับเข้าร่วมโครงการดรุณเศรษฐีได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์ศรีบุรินทร์มาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงเลยนะครับสำหรับ เอส บี Better Life นะครับ ให้ความประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ ก็คือมีคำคำหนึ่งครับ ผมอยากจะพูดก็คือ การที่จะเป็นนกที่มีขนเป็นคนที่มีความรู้นะครับต้องขึ้นสู่ที่สูงให้ได้นะครับ มาบริษัทนี้ครับ เอส ดับเบิลยู Better Life นะครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นนกที่มีขน เป็นคนที่มีความรู้ เราก็สามารถมาสู่ เอส ดับเบิลยู Better Life ได้ สอนในของหลักการและวิธีการให้เราไปต่อยอดในหลักของอุดมการณ์ในการดำเนินชีวิตได้ที่เป็นจริงไม่ต้องเป็นรูปแบบนามธรรม แต่สามารถที่จะเป็นรูปธรรมได้ เราสามารถทำได้ตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กนะครับ เรามีโอกาสมากกว่าคนไม่มีโอกาสเลยครับ เราถ้ามีโอกาสแล้วเรารีบคว้าเอาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ
บาสอดิศักดิ์จันบุญมาจากมหาวิทยาลัยวิทยาลัยสูงเลย การที่ได้เข้าอบรมในโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากและเปิดโอกาสให้ทุกๆคนที่เป็นคนจนหรือว่าเป็นคนพออยู่พอกินมาทำธุรกิจเงินล้านในระยะเวลาสั้นๆ เมื่อเราได้เข้าอบรมในโครงการนี้เราจะรู้ว่าควรทำอย่างไรเราจะรวยทางลัดได้ หรือว่าเราจะมีเงิน หรือว่ามีเงินใช้อย่างอย่างที่ใจเราต้องการ คือเราต้องเข้าอบรมในโครงการนี้ก่อน เพื่อเราจะทำธุรกิจเงินล้านต่อไป และขอเชิญชวนพี่น้องที่เป็นนิสิตทุกคน ถ้าต้องการเป็นเศรษฐีเงินล้าน เราต้องเข้าอบรมในโครงการนี้ ขอพูดสามคำนะครับ ให้โครงการนี้ ว้าวว้าวว้าว
Three little bluebirds fly across the rainbow. I, oh, I can't.